เอ้า สวัสดีครับ เพื่อนๆรู้จักหนังสือซีไรต์กันไหมครับ หนังสือซีไรต์นั้นคือหนังสือที่ยกย่องว่าแต่งดี แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูหนึ่งเรื่องของหนังสือซีไรต์ที่ผมได้ยกตัวอย่างไว้นะครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพันธ์ลิสายยิ่ง วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือซีไรต์ที่ได้รับรางวัลในปี 2567 ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าแมลงอายุสั้นที่เราไม่รู้จักเชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรันพัฒน์ลิมมูเศษวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวย่อๆของแมลงสั้นที่เราไม่รู้จักกันครับ แมลงสั้นที่เราไม่รู้จักเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่หย่าร้าง และลืมหนังสือไว้บนเครื่องบินแต่ดีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งหยิบมาอ่าน แม้ทั้งคู่จะไม่มีความเกี่ยวข้องกัน แต่ดีทั้งคู่ก็มีความเกี่ยวข้องกันในหนังสือ แมลงสั้นที่เราไม่รู้จักเป็นเรื่องราวของ สังคมในปัจจุบัน ที่ใช้แมลงสั้นเป็น มัน สัญลักษณ์แทนมนุษย์ ที่มีความเร่งรีบ นะต้องการหาความหมายของชีวิตครับ ขอบคุณครับ